พอบอกว่าผมเป็นนักบิน คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าต้องเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแน่เลย แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ ผมไม่เคยคิดจะเป็นนักบินมาก่อนเลย พอเรียนจบเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ทำงานด้านการเงิน แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา ก็เลยลาออกมาครับ ช่วงนั้นก็เลยไปทำอะไรหลายอย่างเลยครับ เป็นคนชอบเรียนรู้ แล้วก็ไม่ชอบอยู่ในคอมฟอร์ทโซนด้วยครับ คุณแม่ก็บอกให้ผมลองไปสอบนักบินดู ผมก็ว่าไม่เสียหายที่จะลองนะครับ จากปกติเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่พอไปเรื่องการบินเนี่ย ผมเริ่มสนุกกับการค้นคว้า ได้ลองข้ามไปยังดินแดนที่ไม่เคยคิด แค่เปิดใจ แล้วผมก็เลือกไม่ผิดจริงๆ โอกาสอ่ะมันเปิดกว้างมากๆครับ สำหรับคนที่พร้อมจะทะยานขึ้นไป อยู่ที่เราจะกล้าพอไหมที่จะทำ ตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ย เพื่อนๆน่ะมักจะมองว่าผมเป็นคนเนิร์ด ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนิร์ดขนาดนั้นนะครับ แค่เวลาอยากรู้อะไรอ่ะ หรือกำลังอินกับเรื่องไหนเนี่ย ผมจะหาข้อมูลด้วยตัวเอง ขุดให้ลึกเลยครับ ฟังทั้งข้อดีข้อเสีย สุดท้ายผมก็ใช้หัวใจตัดสิน แค่นั้นเองครับ อย่างน้อยผมก็ได้รู้จักกับสิ่งที่ตัวเองเลือกเป็นอย่างดี ช่วงไหนที่ผมว่างๆอ่ะ ผมก็จะชวนแก๊งเพื่อนไปออกทริปดำน้ำด้วยกัน โจไลออน
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟ การเป็นนักบินกับการดำน้ำเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันสุดขั้วเลยครับ แต่ที่ผมชอบดำน้ำเนี่ย เพราะว่าโลกใต้น้ำมันก็เป็นที่หนึ่งครับ ที่ผมจะได้อยู่เงียบๆ ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดที่สุด ผมเป็นคนที่ติดเทคโนโลยีมากเลยนะครับ ทุกอย่างในบ้านเนี่ยซิงค์คำสั่งเสียงไว้หมด ปิดไฟ จะไปไหนมาไหนก็ต้องพร้อมเสมอเลยครับ ผมมักจะตื่นเต้นกับการได้ลองอะไรใหม่ๆ ที่มันไฮเทคอะครับ คนเราอะมักจะกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ ก็เลยเลือกที่จะเชื่อตามๆกันไป แต่ทุกอย่างที่ผมเลือกใช้มันต้องเหมาะกับผมที่สุด ทุกอย่างมันสะท้อนความคิดของผมออกมาหมดแล้ว ก้าวข้ามความกลัว ออกไปพบโลกใหม่ All New HAVAL JOLION Hybrid เอส ยู วี